สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ชาว YouTube ทุกท่าน วันนี้เราได้รับภารกิจให้มาตรวจสอบ ปั๊มน้ำครับ มีเสียงดังแปลกๆนี่เดี๋ยวลองฟังเสียงดูก่อนนะครับ ยังไม่รู้ว่ามาจากสาเหตุใด นะครับ ปั๊มเป็นปั๊มใหม่นะครับ เบื้องต้นเสียงลักษณะดังมาจากตัวมอเตอร์นะครับ ก็ คล้ายลูกปืนแตก เหมือนลูกปืนแตกนะครับ แต่ปั๊มใหม่ก็ไม่น่าจะแตก เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะตรวจสอบหาสาเหตุแล้วก็แก้ไขกันนะครับ เผื่อใครเจอปัญหานี้ <coughs> จะได้ เอาไว้เป็นแนวทางการแก้ไขงานนะครับ ปั๊มเป็นปั๊มแท้งนะครับ โอเคครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมา ตรวจสอบหาสาเหตุนะครับว่า เสียงดังที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมาจากอะไรนะครับ ซึ่งก็เท่าที่ดูนะครับ เสียงดังเนี่ยมันเกิดมาจากแถวแถวจุดนี้แถวแถวตรงด้านท้ายของตัวมอเตอร์นะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะมีใบพัดอยู่ นะครับก็เดี๋ยวจะแกะดูว่ามัน มีอะไรเกิดขึ้นกับจุดนี้ไหมหรือมีอะไรไปขัดมันไหมหรือมันหลุดไหมนะครับ นี่ก็เดี๋ยวจะ รื้อดูนะครับเดี๋ยวจะแกะ cover ตรงนี้ก่อนนะครับจะมีสกรูอยู่ ตามตำแหน่งนี้นะครับเป็นสกรูแฉกนะครับ เราก็จะ ถอดนะครับจากจุดนี้ นะครับมีอยู่ ประมาณ1 2 3 ตัวนะครับ มีอยู่3ตัวนะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตถอดก่อนนะครับผม นี่ก็คือใบพัดนะครับแกะมาแล้ว ตัวฝาครอบแกะไปแล้วนี่คือใบพัดสังเกตว่าดูว่ามันฟรีได้อย่างนี้นี่ถือว่าผิดปกติแน่นอนนะครับ ครับเพราะอันนี้หมุนไปแต่ตัวใบพัดแต่แกน ไม่หมุนนะครับ ก็ ใบพัดเสียนะครับ นะ ตอนนี้ใบพัดรูดนะครับต้องเปลี่ยนใบพัดใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวต้องถอด กิ๊บตัวนี้ออกนะครับ นะถอดกิ๊บตัวนี้ออกแล้วก็ เอาใบพัดออกแล้วก็เอาตัวใหม่มาใส่นะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่ามันหลวมอย่างเงี้ยมันทำไมมันดังได้ยังไงนะครับเดี๋ยวผมเสียบปลั๊กนะครับให้มันทำงานดู นะครับ เสียงมาจากจุดนี้จริงไหมนะครับ ผมจะเปิดน้ำนะครับ นะครับ นี่คือปัญหาของมัน มันไม่หมุนไปตามแกนก็คือ มอเตอร์หมุนแล้วใบพัด ก็ฟรีตามที่หลัง อย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจับไว้นะมันจะหมุนแต่แกนมอเตอร์ เห็นไหมครับเนี่ยไม่หมุน ปั๊มทำงานแต่ไม่หมุนนะครับ เนี่ยนะครับ ก็คือต้นเหตุของเสียงที่ดังแปลกๆนะครับก็คือต้นเหตุของมัน นะครับ ก็เดี๋ยวการแก้ไขนะครับก็เปลี่ยนใบพัดตัวนี้ใหม่นะครับ ก็แค่นั้นเองนะครับ โอเคครับ ก็ถ้าใครเจอปัญหานี้นะครับกับปั๊มน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นปั๊มใหม่ปั๊มเก่านะครับ เสียงดังลักษณะนี้คล้ายๆแบบนี้นะครับก็ อาจจะแก้ไขได้ด้วยตนเองไม่ต้องเรียกช่างนะครับ หรือจะเรียกช่างก็ได้นะครับ ก็ ปัญหามาจากจุดนี้นี่เองนะครับ โอเคครับ เนี่ยครับเสียงก็จะดังแปลกๆเนี่ยครับเสียงเขา นะครับ ก็คือเสียงนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะแกะตัวใบพัดออกมาดูนะครับสังเกตว่า ผิดปกติก็คือมันดึงออกมาได้เลยนี่คลิปยังไม่ได้แกะเลยนะครับไม่ติดอยู่ นี่นะครับ เดี๋ยวนะ ติดไหม กิ๊บแกะออกได้ด้วยมือเห็นไหมครับ อันนี้คือ สภาพใบที่มันผิดปกติทำให้กิ๊บล็อกไม่ได้ นะครับก็ถอดออกมาได้เลยง่ายๆอย่างเงี้ย ถอดออกมาง่ายๆอย่างเงี้ย อันนี้คือผิดปกติ ตัวใบพัดเสีย ต้องเปลี่ยนทั้งชุด เปลี่ยนใบพัดใหม่ นะครับ นี่เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนตัวใบพัดใหม่นะครับ ถอดออกแล้วก็จะเหลือเฉพาะตัวมอเตอร์ รับรองว่าเดี๋ยวเราจะลองเครื่องนะครับตอนที่อันนี้เราแค่ทดสอบนะครับไม่ใส่ใบพัดเนี่ยมันก็จะไม่มีเสียง ถึงแม้ว่าปั๊มจะทำงาน เปิดน้ำ เนี่ยครับ ปั๊มหมุนเห็นไหมครับ ไม่มีแล้วไอเสียงเขียดร้องเมื่อกี้นี้ ครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไปเพียงแค่นี้นะครับ